หมอเตือนหน้าฝนหนาวระวังไวรัส RSV ในทารก วันที่ 16 สิงหาคมค่ะนายแพทย์สมศักดิ์อัคคศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่า ช่วงฤดูฝนถึงฤดูหนาว หรือช่วงกรกฎาคมถึงมกราคม ต้องระวังเชื้อไวรัส RSV หรือ Respiratory Syncytial Virus โดยเด็กที่ร่างกายแข็งแรงค่ะ เมื่อติดเชื้อไวรัส RSV มักจะมีอาการน้อย คล้ายไข้หวัดธรรมดา น้ำมูกไหล ไอจาม มีไข้ คออักเสบ แต่ในเด็กเล็กที่อายุน้อยกว่า 1 ปี หรือทารกคลอดก่อนกำหนด หรือในกลุ่มเด็กที่มีโรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจ ภูมิต้านทานบกพร่อง อาจมีอาการรุนแรงเป็นหลอดลมฝอยอักเสบ และปอดบวม ไข้สูง ไอมีเสมหะ หายใจหอบจนอกบุ๋ม หายใจแรง หายใจออกลำบาก ซึม ตัวเขียว ในบางรายอาจไอมากจนอาเจียน ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ค่ะ ด้านนายแพทย์อดิศัย พัตตาตั้ง ผอ.สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี กล่าวว่า เชื้อไวรัส RSV เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจ โดยเชื้อ RSV สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ โดยผ่านทางเยื่อบุตา จมูก ปาก หรือผ่านทางการสัมผัสเชื้อโดยตรงจากการสัมผัสผู้ป่วย หรือสารคัดหลั่งจากปาก จมูก และทางลมหายใจของผู้ป่วยค่ะ ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันไวรัส RSV เป็นการรักษาตามอาการเท่านั้นสำหรับผู้ป่วยเด็กในรายที่มีอาการรุนแรงจนกินได้น้อยจำเป็นต้องรับไว้รักษาในโรงพยาบาล ผู้ปกครองสามารถลดความเสี่ยง และป้องกันการติดเชื้อไวรัส RSV ในลูกน้อยได้ โดยดูแลสุขภาพให้แข็งแรงหมั่นล้างมือให้สะอาด แยกผู้ป่วย RSV เพื่อป้องกันการติดต่อทางการสัมผัส พร้อมทำความสะอาดบ้านอยู่เสมอ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อ สวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ที่แออัดหรือในบริเวณสาธารณะ ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ เมื่อมีน้ำมูกคั่ง ดื่มน้ำที่สะอาดในปริมาณที่ควรได้รับ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ